ครับผมข้าวไก่น้อยครับนึ่งมาหอม สมชื่อครับข้าวหอมลาว ครับยังบ่ทันชิมนะครับแต่ว่าเบิ่งเป็นนิ่มดีอยู่ครับ แต่ความหอมนี่หอมใช้ได้ครับ
แต่ว่า
ข้าวไก่น้อยนะ
ข้าวไก่น้อยนี่นิ่มมากเลย
มันนิ่มยังไงอ่ะน้องหอมด้วยหอมไหม
หอม
เอากินให้ดูหน่อย เป็นข้าวเปล่านะเนี่ย ยังไม่ใส่เกลือปกติน้องแกนจะใส่
เกลือ
เกลือโรยเกลือ
อันนี้อร่อยมากเลย
อ้าวยกโป้ให้หน่อยเนี่ย ครั้งแรกนะครับที่ลอง ข้าวเหนียวไก่น้อยข้าวหอมลาว มาลองนึ่งข้าวเหนียวไก่น้อยครับหรือข้าวหอมลาวครับ รสชาติก็ หอม กินง่ายครับ ข้าวนิ่มดีครับ ลองแล้วครับสุดยอดครับ